เอาอุดรวอเตอร์เวย์เฮ้
วันนี้เราจะไปเที่ยวสวนน้ำกันนะคะ
บังน้องนี่นี่
วอเตอร์เวิลด์เป็นวอเตอร์เวย์
วอเตอร์เวย์ล่ะมันหายากนะ
วอเตอร์เวย์ วอเตอร์เวย์นะมันอ่อน
วอเตอร์เวย์มันหาบ่ยากมันหันแต่หาได้แต่วอเตอร์เวย์นี่เนี่ย
ที่ด่าตุ๊บตุ๊บตุ๊บ แม่เขาทำดัก
ลมดีเนาะ
จอดดิ เดี๋ยวมันก็ล่มละ
อุ้ย อยากแล้ว ไปจอดตรงไหนน่ะ
แสดงว่าคนไม่ค่อยมี
พ่อมีสไป
อุดรวอ วอเตอร์เวย์ว่าจะเป็นเว้ายากเด้ภาษาอังกฤษนี่เนาะ พุ่นน่ะสมัยสมัยหอยหัว คันย่างหนีผัดปิดรถบ่ได้เดะนี่ทางนี้ก็ได้สไปเดอร์แมนห้อยหัวเหรอ นี่ไงสไปเดอร์แมนห้อยหัว
พ่อ
ครับผม
ลืมเสื้อ
เอาได้แล้ว
สวัสดีเอา
มามามา เอาสวัสดีเลยไม่ต้องเนื่น
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
สวัสดีก่อนโอท็อป
เราสิพาทุกคนนะคะมาเล่นสวนน้ำค่ะ
สวนน้ำที่ไหน
สวนน้ำที่นี่ค่ะ
อุดรวอเตอร์เวิลด์
ใช่แล้วค่ะตามมาเล่นค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำ
เอ้ยไปไปเลยเดินเดินครับเดิน
เราไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำ
เดินเดินไปดูนู่นโอ้ยเดิน
ไปถ่ายไหมแม่ถ่ายให้แล้วไปเปลี่ยน
เมียมึงยังจืดบ่ได้ดอกลม โอ้ยสูงโพดบ่กล้าขึ้นไปเล่นน้ำดอกเว้ย พุ่นน่ะปล่อยโตลงมาแต่พุ่นน่ะ ฮอด เอ้ยพุ่นละเมียบืดบุ่มบืดบุ่มบืดบุ่มแล้วผู้ใดเอาร่วนก็ขาดหรูลงมานี่แล้ว ปาดสิโถ่มี ฮิปโปโปโตนัสด้วย แค่ที่บึ้มลงมานี่ก็สิต้อมลงพุ่นแล้ว
เป็นตัวอยู่ตรงนั้น
ไอเด็กมันติดแขนเพื่อมาแต่ไปนะ
เอาไว้ได้ติดน้ำมูบ่นี่ตอม บ่ ต้องมาติดบัตรก่อน
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อน น้ำใช่ไหมคะเด็กๆไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อนนะลูก
อันนี้เปลี่ยนมาแล้วนี่นี่ เอาเสื้อ
เอาเสื้อใส่ใส่เดี๋ยวค่อยใส่
เออหาที่นั่งก่อนก็ได้ลูก
เดี๋ยวไปเปลี่ยน
โอท็อปติดแล้วเหรอ
เอาเชิญคุณป้าเด้อ
แล้วก็ติด
เอาเสื้อก่อนลูกรับเสื้อรับเสื้อเร็ว เลือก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 นั่งเอาได้เลยครับ นั่งล่างก็ได้บนก็ได้ เลือกนั่งเอาข้างบนก็มีห้องน้ำเด้อ ข้างล่างข้างล่างก็มีห้องน้ำ
คุณมาแล้วคุณเล่นน้ำมาแล้วคุณเห็นบ่
ทุกคนคะมีปลาคาร์ฟด้วยนะคะทุกคน
เดี๋ยวดับก่อน
เอาหน้าขึ้นเอาหน้าขึ้น
โอท็อป โอ้ปลาเยอะมาก
โอเคอ่ะลูกนั่งก่อนลูกนั่ง โอเค อ่ะลูกนั่งเล่นทรายลูกนั่งเล่นทราย
อุดร วอเตอร์เวิลด์
วิ่งไป
เอาเขาเจ้าลงหม่องเก่า
โอเคอ่ะนั่งเล่นเลย
โอ้ ฟ้าใส เขาเจ้าให้สไลเดอร์ลงทางที่เดิมก็ได้นู่นน่ะ เราลงมาแต่ฝั่งนี้เราไม่ลงฝั่งนู้นไงนู่นน่ะ เขาเจ้าลงฝั่งพุ่นเขาเจ้าปีนแล้วก็ไปลงฝั่งเก่า
เออ อุทอบอย่ากินน้ำ เอาปากขึ้นลูก ปิดปากไว้ปิดปากไว้
มีปลาแล้ว
ปิดปากแล้ว
ปากแล้ว ปิดปากแล้วอะไรล่ะ
อะไรแม่
ครับเอาหน้าขึ้นเอาหน้าขึ้นแบบนั้นแหละลูกโอเค
อยากกินน้ำ ใส่หมวกให้คือแมวครับเราต้อง <laughs> หน้าตา
มานี่แม่ปิดหูให้อีกแม่ปิดหูให้มา มาถามมาแม่ปิดหูให้ก่อน ปิดหู
นวด
เอาปิดหูไว้
ใส่หมวกยังคือแมวบัดนี้ โอ้น้ำเย็นดีดียังว่าน้ำมันนั่นน่ะ น้ำสีดนั่นน่ะสีดหัวน่ะ
โอทอบไม่ลงไปลูกน้ำลึก
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาเรียนแล้ว น้ำเย็นดีดี
โอท็อปกลับบ้านไหม
ไม่
ไม่
นี่โอท็อปมาอะไรครับ
เขาถอมาเที่ยวทะเลมีฮิปโป มีปลาด้วย
มีอะไรข้างโอท็อปเห็นอะไรบ้างลูก
น้ำตก
เห็นน้ำตก
มีคน สระว่ายน้ำด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วย
สวัสดีครับ
สนุกมากเลยนะเนี่ย <laughs> ดูปลาสิ โอ้เยอะมาก มันลอยไปลอยมานะโอ้สีขาวสวยมาก โอ้โอ้ ไปเราเดินไปนู่นไปพ่อจะพาไปไต่สะพานแล้วไปเล่นตรงนู้นไป ค่อยไปเดินไปนี่เรื่อยๆ
จอย จอยกับปังจะหนีจากตาจ๋าเด้อจะโดดน้ำเด้อลูก